ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ในระยะสั้นราคาทองคำยังคงขยับอยู่บนเส้นแนวโน้มขาขึ้นเส้นนี้นะฮะก็เป็นเส้นล่าสุดที่ลากขึ้นมาได้เพราะมันก็ครบ pattern นะครับคือมีการทำ higher high แล้วก็ higher low ค่อยๆยกตัวขึ้นมาแต่มันก็มาตันๆอยู่บริเวณแนวต้านล่าสุดแถวๆหนึ่งแปดสามศูนย์นะครับแล้วก็ดูทรงเช้านี้ก็น่าจะมีการ take ลงมา ทดสอบเส้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ดังนั้นใครมีของอยู่ก็แนะนำให้ขายทำกำไรนะครับอย่างน้อยที่สุดก็เอาทุนออกเป็นอย่างน้อยส่วนใครจะมารับกลับหรือรอซื้อผมว่าเนี่ยมารอตรงแนวรับกลมๆตรงหนึ่งแปดสองศูนย์ซึ่งมันก็เป็นบริเวณเส้นแนวโน้มพอดีก็น่าเข้านะครับอย่างน้อยหนึ่งไม้อีกไม้หนึ่งเข้าตรงไหนก็เนี้ยหนึ่งศูนย์แล้วก็ไม้สุดท้ายก็แปดร้อยนะครับเป็นแนวรับสุดท้ายของชุดนี้นะซึ่งผมมองว่ามันก็น่าจะเนี่ยเป็นกรอบใหญ่ๆเหมือนชุดก่อนหน้านะที่มันขึ้นมาแล้วก็เทคขึ้นมาแล้วก็เทคขึ้นมาแล้วก็เทคขึ้นมาแล้วก็ ตรงนี้ก็น่าจะเทคแล้วถามว่าประเด็นข่าวมีอะไรก็เอาจริงๆมันเป็นประเด็นไม่บวกไม่ลบเท่าไหร่แล้วคือประเด็นบวกตอนนี้คือเริ่มมีกระแสความกังวลนะครับเรื่องเศรษฐกิจถดถอยดังมากขึ้นจากฝั่งตะวันตกนะครับเนื่องจากว่าธนาคารกลางทั้งยุโรปและอเมริกาเขาขึ้นดอกเบี้ยกันแบบโอ้โหหันแหลกเลยครับขึ้นแบบไม่บรรยะบรรยังเลยอ่ะดังนั้นมันก็เลยทำให้เริ่มมีความกังวลว่าการขึ้นดอกเบี้ยสูงๆอย่างนี้เนี่ยมันจะกระทบกับการจ้างงานเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็การลงทุนเพื่อการทำธุรกิจใหม่ๆนะครับแล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดเศรษฐกิจถดถอยได้ในฝั่งตะวันตกนะครับโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยเขากลัวกันมากเลยแต่ มันก็มีความ <coughs> ข่าวลบเข้ามาตรงที่ธนาคารกลางเขาก็บอกว่ายังเอาอยู่นะครับโดยเฉพาะเฟดเนี่ยก็ยังเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อไปนะครับอย่างในการ ออกมาแถลงข่าวครั้งล่าสุดก็บอกอยู่นะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะยังขึ้นดอกเบี้ยต่อไปทั้งปีเป็นอย่างน้อยนะครับจะไม่มีการหยุดขึ้นหรือว่าลดลงแต่อย่างใดซึ่งอันเนี้ยจะเป็นผลลบกับราคาทองคำนะครับเพราะอัตราผลตอบแทนจากดอกเบี้ยมันก็มันก็แน่นอนใช่ไหมในขณะที่ทองคำเราต้องมาลุ้นนะครับว่าเราจะขายออกไปได้มากกว่าที่ซื้อมาหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยจะทำให้เงินไหลไปยังฝั่งพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมากขึ้นนะครับดังนั้นภาพของราคาทองคำในปีนี้อย่างที่บอกครับน่าจะไซด์เวย์มากๆเลยนะครับส่วนราคาทองคำแท่งในประเทศวันนี้นะครับ ราคาทองคำแท่งเก้าหกห้าบ้านเราเช้านี้ก็บวกขึ้นมาเล็กน้อยตามต่างประเทศนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับเราจะไซด์เวย์ยิ่งกว่าเขานะครับเพราะเรามีค่าเงินมาดึงไว้ทั้งฝั่งขึ้นฝั่งลงเลยดังนั้นก็กลยุทธ์ก็ซื้อขายในกรอบเหมือนเดิมนะผมก็เนี่ยสำหรับปีนี้ผมมองว่ากรอบร้อยบาทก็ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ยอย่างผมขายไม้เจ็ดร้อยไปแล้วเมื่อตอนก่อนปีใหม่อ่ะก็รอซื้อกลับหกร้อยเพื่อไปขายเจ็ดร้อยถ้ามันขึ้นไปถึงแปดร้อยอ่ะก็เอาของที่เหลืออยู่เนี่ยผมยังเหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยเท่านี้อ่ะก็ ห้าจุดแปดเก้า กว่าๆก็ไปรอขายแปดร้อยแล้วก็รอซื้อกลับนะครับก็แกว่งเล่นซื้อเล่นขายอย่างนี้ไปก่อนเอาละครับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วมาพบกันใหม่กับ ARR สวัสดีครับ